โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชาว Golike ทุกๆคนครับผมตอนนี้ก็บินเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าตามเว็บก็คือแจ้งมาว่า 21 นะครับ ก็เสียใจกับทุกๆคนนะครับที่ลงทุนไปนะครับ ผมเองก็หนึ่งในนั้นแหละครับ เจ็บมาไม่มากไม่น้อยครับ ก็อาการก็พอตัวอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าบินกันจริงหรือไม่ นี่ครับ หน้าเว็บครับเข้าไม่ได้แล้วครับ ชัดเจนเลยนะครับ เข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูในไลน์ครับ นี่ครับ แอดมินครับ ที่ผมคุยไม่มีห้องแชทแล้วครับผม นี่ครับ ก็ถือว่า คือเอาจริงๆนะ คือมันแจ้งว่าจริงๆแล้วถ้าไม่จ่าย 2,000 มันจะระงับบัญชี แต่ผมไม่คิดว่ามันจะบิน ใช่ไหม คือผมไม่ใช่ว่าไม่คิดหรอก คือมันรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะบิน เดี๋ยวมาดูในกลุ่มครับ เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เข้านะ ดูนะฮะ ก็เริ่มเงียบแล้วครับ แต่ว่าเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยไม่มีประกาศ มีประกาศครับ ตั้งแต่เมื่อวานครับ ไม่มีใครโพสอะไรเลยนะครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับ ก็ทำใจแล้วครับผม ก็โดนไปเจ็บ ตัวเว็บเข้าไม่ได้โหลดใหม่ เหมือนเดิมครับ นี่ครับ IP ของเซิร์ฟเวอร์ Golike ไม่ได้แล้วครับ ไปแล้วครับผม ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะครับ ก็มันคงไม่มีอะไรได้มาทางลัดหรอกเนาะ ฝากไว้ครับ ผมเองก็คงเข็ดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าแอปที่เขาจ่ายแล้วเขาอยู่ยาวมา คือเขาไม่ได้ให้เยอะ อันนี้มันอยากให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มันก็มา step นี้แหละครับทุกคน ผมก็เจ็บ ผมหวังว่าจริงๆผมอยู่แค่ V3 นะ ช่วงแรกมันก็จ่ายนะ แต่เหมือนว่ามันจ่ายช่วงแรกๆเพื่อแบบเป็นการล่อให้พวกเราไปเชิญเพื่อนเข้ามา ก็ระวังตัวกันไว้นะครับทุกคน จริงๆเว็บแบบเนี้ยมันยังมีอีกเยอะ ก็พวกเดิมเนี่ยผมคิดว่าแต่มันอาจจะเปลี่ยนชื่อนะ แต่ว่าพวกนี้ก็คล้ายๆกันหมดแล้วครับ แนวทางการทำก็เติมเงินเข้าไปอัพแรกๆถอนได้แล้วก็ชิ่งครับ เป็นอย่างนี้มาหลายเว็บแล้วครับ ฝากไว้หน่อยครับ ผมเองก็เจ็บเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บก็ใครที่ยังไม่ได้ลงทุนก็ยินดีด้วยนะครับ ก็คุณโชคดีมากครับ ใครที่เพิ่งรู้จักเว็บมาได้ไม่นาน แล้วก็ยังไม่กล้าก็ดูจากการเข้ากลุ่มเนี่ย มันจะมีคนถามว่าเข้าใหม่วีไหนวีไหนอย่างเงี้ยนะก็โอเคครับ ผมก็ยินดีด้วยครับ เนี่ยหลายคนบอกมองโลกในแง่ดีนะครับ โอ้โห เจ็บนะครับ ไม่ใช่ไม่เจ็บ ก็ตอนแรกมันก็จ่ายไง ไอ้ผมก็มองพยายามอยากมองในแง่ดีนะ แต่ว่าตอนนี้ พอถึงเวลาไปมันก็ต้องไปนะครับ แล้ว มันก็ไม่มีอยู่จริงหรอกครับ ไอ้รวยทางลัดจริงๆ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ระวังตัวกันด้วยครับ แต่ว่าบอกเลยนะครับ ใครที่ ยังไม่รู้ว่ามันบินก็คือเนี่ยผมให้ดูแล้วนะบินทั้งไลน์ ทั้งในเว็บอะไรไปหมดแล้วนะครับ มันจริงๆคือมันแจ้งว่า มันจะ ระงับ user ของเราถาวร แต่จริงๆคือมันปิดเว็บนะครับทุกคน ก็ ทราบกันดีเนาะ หลายๆคนในกลุ่มเขาก็รู้แล้วล่ะครับทำใจมาประมาณ 3-4 วันแล้ว แล้วเขาก็อันนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะผมถอนไปตั้งแต่วันที่ 17 วันนี้ก็ 21 แล้วนะครับ 21 แล้วครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ขาดไปก็ 3,000 ครับ ไม่ได้อะไรคืนกลับมาสักบาทครับ ตอนนี้ก็ ลำบากลำบนอยู่ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราพลาดครับ เราเสียค่าโง่เนาะ ใครๆเขาก็บอกว่าเราเสียค่าโง่นะครับ คนในกลุ่มเขารู้ๆกันอยู่นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับผม